เจอกันอีกครั้งนะครับใน AFK How to Play นะวันนี้จะมาสอนเล่นเกมที่มีชื่อว่า Bargain Quest นะครับผมก็ Bargain Quest ครับเป็นเกมลักษณะเป็น draft card นะครับสลับกันเลือกการ์ดนะครับแล้วก็พยายามเลือกการ์ดที่เป็นไอเทมนะครับเพื่อที่จะเอาเข้ามาขายฮีโร่นะครับในหลาย ๆ เกมครับผู้เล่นนั้นจะได้รับบทเป็นเป็นฮีโร่นะครับผมว่าอ่าเป็นฮีโร่เข้าไปปราบมอนมอนใน dungeon อะไรต่างๆนะครับแต่เกมนี้จะกลับกันครับเราจะเป็น เอ็น พี ซี นะครับที่ขายของให้ฮีโร่นั่นเองนะครับก็ใครจะรวยที่สุดนะครับใครจะได้คะแนนจากอาวุธที่ขายนะครับไปแล้วเอาฮีโร่นั้นเอาไปใช้นะครับแล้วก็เกิดเป็นคะแนนขึ้นมานี่คือวิธีการเล่นคร่าวๆหรือ overview ของเกมเกมนี้นั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งครับจึงอยากเอามาแนะนำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ set up เกมเกมนี้กันดีกว่านะครับว่ามีวิธีการ set up ยังไงบ้าง ลำดับแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปเลือกนะครับร้านของตัวเองก่อนนะซึ่งมันจะมาเป็น cardboard แบบนี้นะครับผมแต่หน้าจะเป็นรูป cardboard ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับด้านหลังจะมีคำว่า บี คิว แบบนี้นะครับผมอ่าแบบนี้นะครับเราเลือกร้านนะครับที่เราต้องการที่จะขายอ่าเลือกเป็นร้านของเรานะครับร้านเหมือนกันทุกร้านนะไม่มีความสามารถพิเศษอะไรนะครับดังนั้นเลือกตามที่คิดว่ารูปที่ตัวเองชอบแล้วกันดังนั้นนะเอามาเปิดครับอย่างนี้นะฮะและนะครับทำการวางเงินนะครับห้าบาทเป็นเงินเริ่มต้นของผู้เล่นนะครับแต่ละคนนะวางเอาไว้แบบนี้ใครที่เข้าเซเว่นนะครับล่าสุดนะครับหรือเข้าไปซื้อของนั่นแหละครับล่าสุดนะครับจะได้เป็น first player ในกรณีขออนุญาตให้เป็น player ทางซ้ายก็แล้วกันในตัว setup นี้ผมจะ setup สำหรับสอง player เป็นหลักนะครับเพราะว่าสอง player มีวิธีการเล่นนะครับและ setup นั้นจะแตกต่างจาก อันอื่นอยู่นิดหนึ่งนะครับอยู่นิดหนึ่งก็เลยเอาตัวสอง player นี้เป็นหลักนะครับผมจะวันหลังจากที่เราได้กระดาน board player ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการเอาการ์ดนะครับหนึ่ง หนึ่งครับ item deck นะครับเอามาสลับกันนะครับ item deck หน้าตาจะเป็นแบบนี้ข้างหลังจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมมันจะแตกต่างที่ข้างหลังนะครับอันนี้ item deck ครับทำการสลับก่อนนะครับเมื่อทำการสลับครับแล้วเอามาวางไว้นะเตรียมรอใช้งานต่อไปนะครับการ์ดตัวนี้ครับเป็นการ์ด staff นะครับผมซึ่งในเกมนั้นเวลา set up ครับให้เราวางไว้นะครับแบบนี้นะครับพร้อมกับอัปเกรดสองชิ้นนะแบบนี้ นะครับให้เราวางไว้พร้อมกับอัปเกรดสองชิ้นขอพื้นที่ไว้พื้นที่สำหรับการ์ดสองใบไว้สำหรับเปิดการ์ด staff แบบนี้นะครับอ่าแต่จะเปิดในตอนที่เราจะเริ่มเล่นเกมกันอันนี้เราให้เราเตรียมเอาไว้ก่อนนะสุดท้ายครับในส่วนของฮีโร่ครับทำการสลับนะครับสลับแล้วก็เอามาไว้เป็นกองนะครับและที่สำคัญและลืมไม่ได้ครับ Adventure Deck นะครับเอานี้เอามาสลับกันทุกอย่างทำการสลับอย่างเดียวแล้ววางแยกเป็นกองของมันรวมถึง supply เงินนะครับและ supply damage token นะครับผมวางเอาไว้นะครับในส่วนของอ่าเป็นกองกองนะครับแต่ว่าในส่วนของไอ้พวกโทเค็นพวกนี้ผมขออนุญาตเอาย้ายออกไปนอก จอนะครับเพราะถึงเวลาจริงๆผมแค่จะหยิบเข้ามาอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะล้นนะครับมันจะล้นก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับในการ set up ในส่วนของ Monster Deck ตัวนี้กัน ขั้นตอนต่อมาให้ผู้เล่นทำการเตรียมในส่วนของ Monster Deck นะครับ Monster Deck ครับมันจะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับเราแยกเป็นสามกองแบบนี้ก่อนนะทำการสลับเลขสามก่อนนะครับแล้ววางไว้นะครับใบแรกนะแบบนี้นะครับ พอหลังจากนั้นเราย้อนมาทำที่เลขสองครับทำการสลับเหมือนกันแล้วก็วางไว้อย่างนี้เหมือนกันนะวางซ้อนไว้บนเลเวลสามนะครับเอาเลขสองวางซ้อนทับเอาไว้สุดท้ายครับสลับเลเวลหนึ่งครับแล้ววางซ้อนทับเอาไว้ที่เหลือครับเก็บกับกล่องครับเราจะไม่ใช้ครับ monster ในเกมนี้จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันนั่นเองแล้วก็เราก็เปิดตัวนี้ออกมาครับเป็นใบแรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ครับ ไปรวมนะครับในการ set up ทั้งหมดนะครับดูว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงเมื่อนำทุกอย่างมารวมกันครับจะได้หน้าตาประมาณนี้ยกเว้นโทเค็นนะผมย้ายออกไปข้างนอกนะครับโทเค็นนั้นซอสเอาไว้เป็นกลุ่มๆนะเมื่อกี้โทเค็นที่ขาดไปคือโทเค็นแต้มนะแค่แยกไว้เป็นกลุ่มๆนั้นเดี๋ยวเราเอามาใช้ที่หลังนะไม่ได้มีอะไรนะพอเรียงพอ set up เสร็จหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะตรง deck สีเขียวที่เป็น deck ฮีโร่ครับเหลือพื้นที่ไว้สักสี่ สี่การ์ดสำหรับการ์ดสี่ใบนะครับผมว่าเดี๋ยวเราต้องเปิดฮีโร่ออกมาสี่ใบแบบนี้นะครับเหลือไว้เท่านี้นะไว้ประมาณนี้แต่เดี๋ยวเวลาถ่ายจริงทุกอย่างมันอาจจะต้องถูกจับย้ายออกไปนะเพื่อความเข้าใจในการเล่นนะครับก็อาจจะ ทำได้แค่ เดี๋ยวต้องเราตัดต่อไปต่อต่อมาให้ให้ดูแล้วกันนะครับประมาณนี้นะนี่คือวิธีการ set up ครับส่วนวิธีการเล่นครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน ใน gameplay เลยนะผมจะอธิบายทุก phase อย่างละเอียดนะครับใน gameplay ทุกขั้นทุกตอนในระหว่างเล่นไปด้วยเพราะเกมนี้ถ้าดูวิธีการเล่นจะเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับง่ายกว่าที่จะมานั่งอธิบายเพราะอธิบาย ดูยากครับเชื่อผมดูที่ gameplay แล้วไปทีเดียวเป็นเลยแล้วจบนะครับถึงผมจะเล่นสำหรับสอง player นะถึงผมจะเล่นเล่นจำลองสำหรับของ player ในตอนต่อไปนะครับเพราะว่าสอง player นั้นมีวิธีการ set up นั้นจะไม่เหมือนกับ ในในทั่วๆไปนะครับในทั่วไปเพราะเดี๋ยวเราผมจะอธิบายความแตกต่างของแต่ละ phase ระหว่างสาม player ขึ้นไปกับสอง player ขึ้นไปด้วยในตอนหน้านะครับผมยังไงเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวไปเตรียมตัวสำหรับถ่าย gameplay เกมนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับใน เอ เอฟ เค How to Play ครับกับ Bargain Quest ครับ